คอมเมนต์เวียดนามชมทีมสำรองไทยฟอร์มเจ๋งหลังไทย ชนะเมียนมา สามต่อศูนย์ เซตศึกวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ทีมชาติไทยพบทีมชาติเมียนมาผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทยชนะทีมชาติเมียนมา สามต่อศูนย์ เซต คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนแรกกล่าวว่าน้องสาวที่อายุน้อยที่สุดของทีมชาติไทยมีอายุ สิบเจ็ด ปี มีการตบที่เฉียบคมมากบอล สาม เมตรปังมากในนัดก่อนหน้านี้โสนยาจ่ายบอลให้ค่อนข้างน้อยแต่ในนัดล่าสุดสิริมาจ่ายบอลได้อย่างเนียนตาทำให้เธอตบจนพื้นแทบแตก วันนี้หัตถยา พิมพิชยาและชัชชุออนได้พักส่วนอัชราพรและทัดดาวก็ได้ออกมายืดเส้นยืดสายแต่พวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะเมียนมาทีมไทยมาซีเกมคราวนี้เหมือนกับมาเที่ยวเล่นสังสรรค์กันฉันมั่นใจว่าในนัดชิงชนะเลิศพวกเขาจะปล่อยความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าประเทศไทยมีการสืบทอดผู้เล่นรุ่นต่อไปได้อย่างมีคุณภาพ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าในอดีตชัชชุออนก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเด็กคนนี้จะกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักในเจนต่อไปของทีมชาติไทยแต่ตอนนี้เธอขอตามรุ่นพี่ไปเพื่อฝึกฝนสภาพจิตใจก่อนส่วนเวียดนามพวกเราก็ควรที่จะส่งผู้เล่นเยาวชนบางคนมาฝึกฝนก่อนเพื่อที่จะได้มีผู้เล่นตัวหลักเพิ่มขึ้นในอนาคต คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าในซีเกมทำไมไม่เห็นมีสิภาพรที่แข่งขันในรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียเลย คอมเมนต์ต่อมาได้มาตอบว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยไม่ได้ส่งรายชื่อเข้าร่วมแข่งขันในซีเกมครั้งนี้เพื่อให้ทีมไดมาออนฟู้ดมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในการแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งล่าสุด คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่มีเซตไหนถึง สิบ คะแนนเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทีมไทยเล่นได้แบบนี้มั่นใจว่าจะเอาชนะเวียดนามไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ อย่างแน่นอน